วันนี้เราอยู่กับน้องสุนะคะ น้องสุไม่สบาย น้องสุเป็นโรคอะไรนะคะเนี่ยเห็นขาบวม
มานี่
ความดันเบาหวานนี่แหละค่ะ
ความดันเบาหวาน
มานี่
ค่ะ แล้วก็ ยืนมากขาบวมเจ็บ
มานี่
แล้วก็มันบวมตลอดเลยค่ะ
อืม
ก็เลยมาปรึกษาว่าจะกินอะไรดี
บวม
โอ้ยเรียกหน่อยสิเนี่ย
อ๋อตอนนี้เป็นแผลแบบนี้เนาะ
ค่ะ ตอนนี้เป็นแผลค่ะ
มันไม่ยอม มันไป
อืม เป็นแผลแล้วก็ขาบวม
นู่น นู่น คุณพ่อเรียกแล้วคุณพ่อเรียกแล้วเร็วๆนู่นนู่นนู่น
แต่ทีนี้ ได้ไปรักษาที่ไหนบ้างคะ
ยังไม่ได้ไปค่ะ จะเอา
เคย
ยัง
มันยาไปกินก่อนค่ะ เผื่อว่ามันจะดีขึ้น
เมื่อวานยายเขาแนะนำให้ใช่ไหมกินไปกี่เม็ด
ใช่ค่ะ 2 เม็ดนะคะ
เพิ่งกินไป2 เม็ด
ใช่ค่ะ
กินหรือทา
ทาเม็ดหนึ่งกินเม็ดหนึ่ง
เมื่อเช้าอีก2 เม็ด
<laughs> แล้วเมื่อเช้ากิน2 เม็ด
สอง
จ้า
ค่ะ แล้วที่เอาทาแล้วก็กินเป็นไงบ้างคะ
มันจะทุเลามันจะ หายบวมลงค่ะ มันยุบไปอะค่ะ
แค่ เหลือแค่เม็ดเดียวอะนะ
จ้ะทาน่ะเวลาทาแล้วมันจะยุบค่ะ
เออ ทาไปเม็ดหนึ่งเลยใช่ไหม
ไม่เอาแล้วไม่รักแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม อันนี้ก็ทาไป1 เม็ดแล้วก็กินไป2-3
อันนี้ก็มาเนี่ย
เม็ดเหรอ
จ้ะ
กินไป 3 เม็ด
สับ กินไป2 เม็ดทาเม็ดหนึ่ง
อ๋อ ใช้ไปเมื่อวานแค่3 เม็ดก็คือทา1กิน2
ใช่ค่ะ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวทีนี้ โทษนะคะ ปีนี้น้องสุอายุเท่าไหร่นะคะ
37ค่ะ
อายุแค่ 37เอง
อุ้ยมา
ค่ะ
แต่
ฮะไม่เรียกแล้วเนี่ย
เป็นอะไรนะเบาหวาน
ค่ะ
เรียกหน่อยดิโอ้โห
ความดัน
ค่ะ
อะไรก็ไม่
จ้ะ เบาหวานกับความดัน แล้วก็
โอ้
ถ้าจะเริ่มเป็นเยอะเนาะ เพราะว่าขามันเริ่มบวมแล้วก็เป็นแผลเนาะ
ค่ะเป็นแผลด้วยค่ะแผลเป็นด้วยมันจะเป็น
โอ้ มันจะ
ค่ะ
ไปโดนแผล
หนองด้วยค่ะ
เป็นหนอง
มานี่
ค่ะ ก็เดี๋ยว
เลือดไม่ดีค่ะเลือดจาง
เลือดไม่เดียว เป็นเลือดจางด้วย
ใช่ค่ะพอเป็นแผลปุ๊บอะหนองขึ้นเลย
เป็นแผลปุ๊บ
อืม
ถ้าเป็นแผลแล้วหนองจะขึ้น
อันนี้แต่งตัวหล่อจะไปไหนเนี่ย
ใช่ค่ะหนอง
อ๋อ
ฮะไปวัดเหรอ
น้องเป็นเลยค่ะหนองตามมาเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้จะเริ่มกินเป็นการเป็นงานเนาะ
ค่ะ
ก็แนะนำว่าเช้า2 เม็ด
ค่ะ
แล้วก็ตอนเย็นสัก2 เม็ด
ค่ะ
ก่อนนอน2 เม็ดเนาะ
ค่ะ
เอาแค่นี้พอ เพราะว่า
ค่ะ
เงินไม่ค่อยสะดวก
ค่ะ
แต่ถ้าเงินเยอะก็เพิ่มอีกเม็ดนึง
ได้ค่ะ
แต่ทีเนี้ยเราจะเปลืองนิดหนึ่งตรงที่เราเอามาทานะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวดูแผลนิดนึงนะคะ นี่
ขอโทษนะคะ
ตอนนี้เป็นแผลลักษณะนี้ เดี๋ยวผ่านไปสัก 3-4 วันเรามาดูกันใหม่
ได้ค่ะ
จะเสียเวลาไม่นานนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
3 วัน 4 วันเราจะรู้ผลเลย
ค่ะ
ก็คือเช้า2 เม็ด เย็น2 เม็ด
ก่อน
ค่ะ
ก่อนนอน 2 เม็ด
นอน 2 เม็ด
คือการกินเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แผลเนี่ย เวลาเราทาแล้วมันแห้งเราก็ทาใหม่ คือทาได้บ่อยๆเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ทาได้บ่อยๆ เดี๋ยวเราจะ
นอนลงนอนลงลูกนอนลง
เดี๋ยวหลังจากนี้สัก 3-4 วันเราจะมาดูผลใหม่นะคะ ว่า
ค่ะ
ในตนในตัวเราเป็นยังไง เดี๋ยวดูหน้า
ค่ะ
ก็หน้าประมาณนี้นะคะ ผิวพรรณเรานะหมายถึงผิวพรรณเดี๋ยวผ่านไปสัก
ค่ะ
3-4 วัน เราจะมาดูเรื่องแผลที่ขา นะแล้วก็ความสดใสของผิวพรรณเราอีกครั้งหนึ่งนะคะคนนี้คือคุณยายเป็นคนแนะนำ
ค่ะ ได้ค่ะ
คุณยายแหละ
ค่ะ
<laughs> คุณยายยังสวยอ้าวคุณยายไหนๆก็มาแล้วเอาแชร์ประสบการณ์นิดหนึ่งค่ะคุณยายเมื่อก่อนยายเป็นไงบ้าง
<laughs> อ๋อ ก็ปวดเข่าค่ะปวดเข่าเนี่ยเวลาลุกก็มันจะ
อืม
ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
อืมอืม
แล้วทีนี้ คุณก็ให้ ลองทดลองกิน8 เม็ดก็รู้สึกว่าตัวเองดี แบบลุกมาแล้วแบบว่ามีการกระชุ่มกระชวยค่ะ
อืม
แบบว่าไม่งอแงไม่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ให้ยาให้งาคุณยายไปงาก็คือตัวนี้เนาะนี่ตัวเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ให้งาคุณยายไป8 เม็ดแล้วคุณยายกินยังไงบ้างคะมีงาแค่ 8 เม็ด
ก็ <laughs> คือประหยัดหน่อยก็เช้าเม็ดหนึ่ง เย็นเม็ดหนึ่งค่ะ
วันหนึ่ง2 เม็ด
ใช่ค่ะวันละ 2 เม็ด
เช้าเม็ดเย็นเม็ดอันนี้สูตรประหยัด
ค่ะ สูตรประหยัดค่ะ
ก็ไม่แนะนำใครเนาะแนะนำว่าอย่างน้อยสุดเช้า2ก่อนนอน2
ค่ะ
อันนี้ยายสูตรประหยัดสุดๆเลย
ค่ะเช้าเม็ดเย็นเม็ดค่ะ
แล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็รู้สึกว่ากลางคืนนอนนี่จะงอขาได้
ยายรู้สึก อืม
ยกขาได้แบบกระดูกมันจะไม่ลั่นก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บค่ะ
อืม ค่ะ
รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วตัวเองก็รู้สึกชุ่มกระชุ่มกระชวยขึ้น
อืม
แต่ผิวกะที่แขนนี่รู้สึกว่ามันจะ เหมือนทยอยยุบลงไปอะค่ะ เนี่ยเป็นกะเป็นนี่นั่นเลยเหมือนเม็ดคางคกอะพูดง่ายๆอย่างเงี้ยมันขึ้นเองอะค่ะ
อ๋อ อืม
มันจะแพ้แฟบหรืออะไรเราก็ไม่รู้เนี่ยมันก็เลี่ยมเลยอะ ค่ะ
อ๋อผิวที่ว่ามันเป็นผิวขรุขระเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นก้อนไขมันข้างล่างนะยายไม่งั้นก็แพ้
ไม่รู้มัน ไม่แพ้มันจะพอเราซักผ้าน่ะบางทีเราอาจจะ
อ๋อ
ล้างแขนไม่เนี่ยมันก็จะขึ้นเหมือนไอ้หนังคางคกอะพูดง่ายๆเลยค่ะ
อืม ค่ะ
แบบมันก็ยุบลงค่ะ
ขนาดกินแค่
รู้สึกว่าก็ดี
8 เม็ดนะ
8 เม็ดค่ะ กำลังเริ่มแผงใหม่แล้วค่ะแผงใหม่ก็เริ่ม ทยอย3 เม็ดแล้วตอนเนี้ย
ได้3 เม็ดเนาะ
3 เม็ดแล้ว
ค่ะยายกินแค่เช้าเม็ดเย็นเม็ดยายกินไปกี่วันคะที่รู้สึกว่าขามันไม่ปวดแล้ว
ค่ะ ก็8 เม็ดก็ได้กี่วันนะ
อืม
4 วัน
อ๋อได้4 วันกินผ่านไป4
จ้ะ
วันก็ดีเลย
ใช่ค่ะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะแบบว่าอะไรล่ะมันตื่นมาแล้วมันไม่งอแงอ่ะ
ค่ะอืม
คือตื่นมาแล้วก็จะลุกขึ้นมาเลยทำอะไรก็ทำไปได้เรื่อยๆเลย
อื
ค่ะ
ม
อันนี้พูดด้วยจากใจจริงค่ะที่ถ้าตัวเองไม่ได้กับตัวเองก็จะไม่พูดออกมานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เอางั้นคุณยายฝากความมั่นใจหาคนที่เขาไม่เคยรู้จักงาของเราหน่อยยาย
เออก็อยากว่าคนไหนที่มีการปวดข้อปวดอะไรน่ะคุณยายขอแนะนำนะคะว่างาดำ น้ำมันตับปลางาดำนี่ทานแล้วถึงอย่างอื่นเราไม่หายแต่ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นค่ะ
โอเค
ก็อยากให้มารับ
ลองดู
อยากลองตัวนี้ดูค่ะ
คุณยายโชว์น้ำมันงาหน่อย เดี๋ยวเขาจะสงสัยว่างาตัวไหน
งาตัวไหนงาตัวนี้
ตัวนี้นะคะ เป็นน้ำมันงาของบริษัทแซฟ888นะคะ DC ท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เบอร์โทรก็ 0637896423 นะคะ ยินดีให้บริการเลยขอบคุณคุณยายแล้วก็ขอบคุณน้องโสด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ